สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสำรอง บัวบุราโฮม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลดงสวรรค์ อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ ในชุมชนหมู่บ้านดงสวรรค์ของเราได้ดำเนินวิถีชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ด้านเศรษฐกิจมีการส่งเสริมให้ลดรายจ่ายและสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ปลูกถั่วสิรินธรในพื้นที่สาธารณะเพื่อแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ สร้างความมั่นคงด้านอาหารและส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ มะม่วงมหาชนกในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มผลผลิต ด้านสังคม มีการสร้างกฎกติกา มีการรณรงค์ให้ชุมชนเข้าถึงกฎหมายข้อบังคับต่างๆ กิจกรรมจิตอาสาและชุมชนร่วมสืบสานประเพณีท้องถิ่น ทนุบำรุงศาสนา มีกิจกรรมดูแลสุขภาวะคนในชุมชน ตรวจเยี่ยมผู้ป่วยและตรวจป้องกันโรคไข้เลือดออก ด้านการบริหารชุมชนส่งเสริมให้ครัวเรือนไม่มีที่ทำกิน ใช้พื้นที่สาธารณะที่มีเพาะปลูกสร้างรายได้ ร่วมกันจัดกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านโครงการจิตอาสาต่างๆ ชุมชนของเรานั้นมีของดีประจำชุมชนคือมะม่วงมหาชนกขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ
ใส่จานใช่ไหมใส่จาน อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะที่อำเภอ สองจานไหมหนูก็ค่อยอีกจานนึงค่ะ ใส่จานสองจาน นี่ค่ะน่าทานไหมดูสินี่นี่นี่
เกษียณแล้ว เปิดร้าน